สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้เลยเพราะนอกเหนือที่เราจะแจกกันในคลิปนี้นะครับรวมไปถึงกลุ่ม VIP ด้วยที่ผมจะมีตัววิเคราะห์เปิดไพ่3ใบแจกในทุกๆวันเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพุธนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวันนี้ก็เป็นอีก8คู่นะฮะก็จะทราบไปแล้วว่าใครจะได้ไปต่อครบทั้ง16ทีมสุดท้ายในรอบถัดไปนั่นเองครับกองนี้ฮะเราไปกันที่คู่สำคัญเลยนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่าง เอซี มิลานนะฮะจะเปิดบ้านซานซิโร่รับการมาเยือนของซัลซ์บวกหรือเรดบูลซัลซ์บวกนั่นเองครับก็สถานการณ์ของกลุ่มนะตอนนี้นะฮะเอซี มิลานขออีกแค่1แต้มก็จะลิ้วทันทีนะเป็นอันดับที่2ส่วนทางซัลซ์บวกไม่มีทางเลือกครับวันนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นต้องเอาชนะเอซี มิลานให้ได้นี่แหละเพื่อที่จะทะลุเข้ารอบ16ทีมต่อไปก็ถือว่าเกมนี้ถ้าวิเคราะห์กันด้วยฟอร์มและวิเคราะห์กันด้วยนั่นก็เกรดบอลแล้วเนี่ยถือว่าซัลซ์บวกเนี่ยผมมองว่าเหนือกว่าด้วยนะเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยที่ถือว่าแม้จะ no name แต่พวกเขาก็มีทีมเวิร์กที่ค่อนข้างดีแล้วก็ถือว่ายังต่อยอดไปอีกในอนาคตที่อาจจะดังได้นั่นเองครับก็ตัวเหมือนแบบว่าที่ ซัลซ์บวกออกมาเนี่ยดีทุกตัวนั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าวันนี้เอซี มิลานแม้จะเล่นในบ้านเหนื่อยแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตัดสินกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเชียร์อะไรดีนะครับโดยเรทเกมนี้นะครับเป็นทาง เอซี มิลานเจ้าถิ่นต่อที่ราคาปอปอครับเริ่มจากทางเจ้าถิ่น AC ก่อนเท่านี้ได้มาเป็นไพ่4ถ้วยโอ้โหวันนี้ตกที่ความเบื่อหน่ายนะครับอะไรซ้ำๆเจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆซ้ำซากทำอะไรก็อึดอัดติดขัดไปหมดโอ้โหวันนี้เจ้าถิ่นเหนื่อยครับส่วนทางทีมเยือนนะฮะได้มาเป็นไพ่2ดาบนะครับโอ้วันนี้ดูมีความลังเลมีความโลเลเยอะนะฮะก็อาจจะแบบกึ่งรับกึ่งสู้แล้วแบบเอ๊ะฉันจะเปิดเกมบุกดีตั้งแต่ต้นหรือว่าฉันจะตั้งรับแล้วค่อยๆเล่นอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ซัลซ์บวกเล่นดูมีความกังวลอยู่ไม่มากก็น้อยเลยนะครับแล้วพอว่าทางไพ่ของทางเจ้าถิ่นเลยถือว่าวันนี้ ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าถามว่า ใครจะเป็นฝ่ายที่จะกำใช้ได้ผมยัง เข้าข้างซัลซ์บวกนะครับผมเชื่อว่าไพ่2 ดาบเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่โอเคนะครับไม่ได้แย่ด้วยนะครับติดที่ว่าโลเลไปนิดนึงเท่านั้นนะครับวันนี้นะผมขอเลยนะฮะขอวัดใจอยู่รองที่ Red Bull Salzburg ราคาปอปอเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะได้ครับ